จะมาส่งงานแล้ว เป็นไงอุปกรณ์การสร้าง เพียบเลย จ้ะ เก็บสถานที่เลี้ยงหม่อนก่อนนะคะนะคะนะคะ ลงตัวอ่อนหาเงินอีกรอบหาเงินอีกรอบ ไป จะมาส่งงานแล้ว เป็นไงอุปกรณ์การสร้าง เพียบเลย จ้ะ จะมาส่งงานแล้ว เป็นไงอุปกรณ์การสร้าง เพียบเลย จ้ะ นะจ๊ะ โอ้งามงาม เตรียมตัว ลงหมอนลงไหมเลี้ยงอีกรอบ กอดทั้งลงหมอนเล็กอยู่ กระด้งกระเจาะเพียบเลย ดูกระด้งหมอน กระด้งหมอนกระด้งหมอนหมอนจะมาแล้วค่ะหมอนจะมาแล้ว นะจ๊ะ โอ้งามงาม เตรียมตัว ลงหมอนลงไหมเลี้ยงอีกรอบ กวาดขยะก่อนกวาดขยะก่อนนะ เก็บสถานที่เลี้ยงหม่อนก่อนนะคะนะคะนะคะ นะจ๊ะ โอ้งามงาม เตรียมตัว ลงหมอนลงไหมเลี้ยงอีกรอบ กอด ดูกระด้งหมอน กระด้งหมอนกระด้งหมอนหมอนจะมาแล้วค่ะหมอนจะมาแล้ว ลงตัวอ่อนหาเงินอีกรอบหาเงินอีกรอบ ไป พรุ่งนี้เขาจะมาจ้ะ ค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน หางานทำแล้ว เบิ่งโรงม่อน นะจ๊ะ ค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน หางานทำแล้ว เบิ่งโรงม่อน ดูกระด้งหม่อน กระด้งหม่อน กระด้งหม่อน หม่อนจะมาแล้วค่ะ หม่อนจะมาแล้ว จ้า ทำงานก่อน ทำความสะอาด หม่อนจะมาแล้วจ้า หม่อนจะมาแล้ว เก็บแขกหม่อนก่อนเด้อ เหลือซักผ้า เหลือผ้า ผ้าห่อไหม ยังไม่ได้ซัก พรุ่งนี้จะซักนะจ๊ะ ค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน หางานทำแล้ว เบิ่งโรงม่อน นะจ๊ะ โอ้ งามงาม เตรียมตัว ลงหม่อนลงไหมเลี้ยงอีกรอบก่อน ทั้งลงหม่อนเด็ดเดียว กระด้งกระเจาะเพียบเลย จะมาส่งงานแล้ว เอ้ย เป็นไง อุปกรณ์การสร้าง เพียบเลย จ้ะ ทำความสะอาด หม่อนจะมาแล้วจ้า หม่อนจะมาแล้ว เก็บแขกหม่อนก่อนเด้อ พรุ่งนี้จะซักนะจ๊ะ จะมาส่งงานแล้วหม่อนเอ้ย เพิ่งนี่อุปกรณ์การสร้าง เพียบเลย จ้ะ พรุ่งนี้เขาจะจ้าทำงานก่อน เหลือซักผ้า เหลือผ้าห่อไหม ยังไม่ได้ซัก พรุ่งนี้จะซักนะจ้า โอ้งาน เปลี่ยนตัว ลงหมอนลงไหมเลี้ยงอีกรอบ ก่อนจ้าทำงานก่อน นะจ้า โอ้งาน เปลี่ยนตัว ลงหมอนลงไหมเลี้ยงอีกรอบ ก่อน จ้าทำงานก่อน นะจ๊ะ ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน หางานทำแล้ว เพิ่งลงมัน กระด้งกระจอเพียบเลยจ้าเตรียมตัวลงไหม ลงตัวไหมลงตัวอ่อนลงตัวอ่อนก่อนนะจะลงตัวอ่อนก่อนนะจ้าทำงานก่อน นะจ้า โอ้งาน เปลี่ยนตัว ลงหมอนลงไหมเลี้ยงอีกรอบ ก่อน ลงตัวอ่อนหาเงินอีกรอบหาเงินอีกรอบ ไป กระด้งกระจอเพียบเลยจ้าเตรียมตัวลงไหม ลงตัวไหมลงตัวอ่อนลงตัวอ่อนก่อนนะจะลงตัวอ่อนก่อนนะเก็บสถานที่เลี้ยงหม่อนก่อนนะคะนะคะนะคะ ดูกระด้งหมอน กระด้งหมอนกระด้งหมอนหมอนจะมาแล้วค่ะหมอนจะมาแล้ว ทำความสะอาด หมอนจะมาแล้วจ้าหมอนจะมาแล้ว เก็บแขกหมอนก่อนเด้อ ดูกระด้งหมอน กระด้งหมอนกระด้งหมอนหมอนจะมาแล้วค่ะหมอนจะมาแล้ว